สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับบ่าวดำมากับบ่าวหยังครับมื้อนี้
น้องกัน
น้องกันน้องกันที่พาพี่พาน้องมากินหยังน้อมื้อนี้
ตำบักหุ่งกับหมูกรอบ
โอ้ยตำบักหุ่งกับหมูกรอบครับสูตรฝีมือพ่อดำพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งครกใหญ่ๆครับใส่กับหมูกรอบพี่น้องเอ้ยทอดเองครับกำลังสุกนี่อืมไปบ่ระเบ้อไป
โอ้
สองคนครับเฮาลงมือเลยแล้วปั่นกันก่อนเฮา
เหลือสองชีวิต
อืมกรอบนอกนุ่มในครับเพิ่นว่า แกมตำบักหุ่งมื้อนี้อืม สองกิโลครับแต่ว่ากินบ่เบิดดอก ทอดเพื่ออันน้องบุญน้องวายครับมาแต่โรงเรียนโอ้ยพุ่นน่ะ ติดเนื้อติดหนัง กรอบบ่ครับบ่ระเบ้อทางนี้ขอแยกชิ้นส่วนก่อนเด้อครับเด้อจักคู่หนึ่ง
อื
แซ
ม่
บๆฝากตอนพี่น้องอืม ข้าวเหนียวเฮามาแม่บ่าวระเบ้อ ระเบ้อเราเอาข้าวเหนียวผู้เดียวครับโอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ขาด้วย อืม เจ็บของไง
แซ่บๆครับบาดนี้นี่เอา
เดี๋ยว
ระเบ้อมักตอนใดครับเอาเลยเด้อ
อืม
ให้พ่อดำถือบ่มา
เอาเลย อืม
อย่างนี้มันก็ยุบตำบักหุ่งโลดแหล้วครับนี่ <laughs> กรอบๆครับ
อืม
มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม
ขยับขยับ ขยับขยับ
อืม ให้จักโลกเฮามื้อนี้ หึ
หลอนโลกเอ้ย อืม
ตำบักหุ่งก็แสนสิธรรมดาพี่น้องเอ้ย <laughs> ตำง่ายๆครับเบิ่งอืม
อืม
ตำบักหุ่งเหิ่มครับ
เดี๋ยว
หึ
อืม
อืม มันมาต้ม อืม ทางเบอร์นำ
มันสมจริงปะเนี่ย
น้องมึง นี่
มันสมปลอม มันสม
อือหือ อืม แบบติดมันครับ
อือหือ ตับ
อืมครับ <laughs>
พยายามเอาเขาคนเดียวเลย
แม่น มายามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยบ่อยากมีฮ่มปานใดครับ
ก็ได้หุ่ม น้องสะ
อืมอืม แดดส่องมากอะ
อืม
อืม
รีบกินรีบกิน
แดดส่องอ่อน
จำน้ำ อืม แซ่บ
กรอบทะลุจอ ยุบตำบักหุ่งครับนี่ นี่
ตอนเวลาเนี่ยมันต่อในปากอะ
เอาเบิร์ดตัวพี่น้องบ่
หึเบ็ดตัว
หมูกรอบละลายอยู่ในปากว่าซั่น <laughs> อืม
มันกรอบอยู่ในปาก
บ่ไหวเด้อครับบักพริกตอนใหญ่โพด
อืม ถ้าเพิ่งเลือกกันเอาเบิดนี่
อื้อหือ เอาเข้า
อืม
ติบเขาอยู่ทางพ่อดำพ่อดำเป็นคนจก น้องกันเป็นคนกิน อืม
พยายามเราต้องกิน
อืม
พนับตัวเกิดกันแล้วพยายามกลับต้องกิน
มา
อือหือ พยายามมันคือมันแหละ
หืม ไม่เหนือมัน
เอาได้
อืม เลือกเอาครับ
วางมัน วางมันมาตั้งที่หลัง
เนี่ยหนังมันกอดมัน จีกเอาระเบิด
ว้า
ลายอยู่ เลือกเอาครับ มีลายระเบิด
ใช่ไหม
แม่น <laughs> ตำบักหุ่งเป็นไง ตำบักหุ่งแม่นกครับมื้อนี้ ครบเครื่องครับใส่บักพริกแห้งเผ็ดได้ใจขนาด อืม
อืม
อืมอืม มันมันเนี่ยมันแสบแล้วเปล่า อืมมึงพอดำไปกินให้เบิ่ง อืม แสบสุดยอดเลยครับนี่
เผ็ด
มันทำมีอยู่
เดี๋ยว
อ๋อมันมันครับ อืม อืม
เผ็ดแห้ง อุ้ย งูเหนียวมานำแก้นะ
ระเบ้อเผ็ด เผ็ดแล้วมันยังจวด แกมทั้งหน่อไม้นี่แห้งแซ่บระเบ้อ อืมถ้าบ่เผ็ดมันก็บ่จวดเนาะพี่น้องเนาะ อืม ได้ผักกะหล่ำครับมาแกม
นกหยังเสียงอ่ะ
หืม
นกหยัง
จุ้ง
นกตุ้ง
อืม อืม อืมอืม มาเบิดตำบักหุ่ง
อืม
อืมพี่ครับ
พะมันคือฝ่าวแท้
หืม
ฝ่าวแท้
ข้าวใช้
เว้าโคตรจังเร็วเลย
อืม
โชคดี เข้ามา
อืม ข้าวเบิด
กางเกงด้วยแล้ว มือ
หืม
มือเหนียว
มือคือเหนียว
มือเหนียว มือเหนียวจับจับของเยี่ยมกันเหนียวเหรอตัว
อืม สองคนเบิดตอนใหญ่หนึ่งครับ มึงระเบิดพอดำเฮ็ดคำใหญ่ได้บาดนี่ เอาเบิดปลาหนองระเบิดก่อนนะ อืม คำเพื่อพี่เพื่อน้องครับ
คำหน่อย
อืมคำใหญ่เหรอน้ำมัน
อย่าเพิ่ง
คำหน่อยโพด หน่อยก็ทำอะไรบ้าง โอ้ยได้การครับ มายามบ่ายๆครับตอนนี้ประมาณบ่ายสี่โมงครับ
อืมเป็นยังวะ
อืม กรอบทะลุหน้าจอเรา
อือหือ
เอามา หนังกรอบมัน พอดำเอามันออกให้
ฮะ เอ้า
หืมเอา หืม เนื้อครับอัน
อืม อืม
เป็นได้ แซ่บพันโลกหมื่นโลกครับมื้อนี้ <laughs> อืม อืม
อือหื
ระเบิดเกือบเตะโต๊ะงาน
ดีนะที่ยังได้กินอยู่เนี่ย
อืม เบอร์อิ่มบ่
อิ่มแล้ว กินข้าวมาแต่โรงเรียน
อืม
แม่นจริง เอ็ดทั่ว
บอกขอบคุณพี่น้องนะบัดนี้ เอา เอาบ่ปั่นเครื่อง
เท้าดำ เท้าดำกิน
เบิ่งพี่น้องตอนนี้ไงครับ อืม
เผ็ด
กินทั้งคือเพชร แซ่บครับ
อืม
อืม เดี๋ยวมา อืม <laughs> เอานั่งตักพอดำ ที่เมื่อแล้ว
<laughs>
ปิดติบเข้าก่อนบอระเบ้อเอ้ยครับ แซ่บๆนัวๆมื้อนี้ครับขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับตำบักหุ่งบ้านๆครับมีมักพริกมะเขือเขือและก็เส้นบักหุ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาแดกนัวๆครับแกมทั้งแคบหมูครับเออบ่แม่นหมูกรอบครับอื้อเอามือสู่น้องวุ้นน้องวายกินต่อครับมื้อนี้ บ่แม่นว่ามันเหลือเนาะคือเฮากินกับเบิดตอนใหญ่นึงครับมื้อนี้เอ้าขอบบุญขอบคุณหลายๆครับบ่ว่าสิเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามทางช่อง YouTube นำเด้อพี่น้องเด้อฮักนก ชาแนล ครับทาง YouTube ทางคำว่าพี่น้องเข้าไปเนาะกดเข้าไปพิมพ์หา ระเบ้อ แม่แม่ เอฟ ซี ครับ
แม่แม่ เอฟ ซี ครับ
กดไลค์พอดำด้วยนะครับ
กดไลค์ให้พ่อดำด้วยครับ
อ้าวสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ